ครับผม ปลาชุดนี้นะครับ ที่เห็นนี่คือแม่ปลานะครับคูโดโกโรโมะนะครับ ก็พ่อปลาเป็นโชวาดอยนะครับ อันนี้ก็ เป็นซันเก้นะครับตัวนี้ก็เป็นซันเก้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับเป็นโคฮากุนะครับ รอดูนะครับคอกนี้นะครับว่า จะออกมามีอะไรบ้างนะครับ จริงๆเราจะใช้แม่ปลาหนึ่งตัวนะครับ ต่อพ่อปลาสองตัวหรือสามตัวนะครับ แต่ชุดนี้เป็นพ่อปลาใหม่นะครับ น้ำเชื้อจะน้อยเราก็เลยจะใช้สี่ตัวนะครับ เพื่อที่จะให้ไข่ปฏิสนธิได้มากที่สุดนะครับ
วันนี้คงมีข่าวดีนะครับนี่ปลาเริ่มไล่กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะไม่รบกวนนะครับ เริ่มไล่กันแล้วนะครับ พลาดนิดหน่อยนะเมื่อวาน ต้องย้ายปลาจากบ่อนู้นนะครับ ลงนี้ เกิดท่อรั่วนะครับ เก็บน้ำไม่ได้ ปลาจับคู่นะครับ ยังไงคืนนี้ น่าจะได้เห็นลูกปลาหรือไม่ก็เป็น ช่วง สายๆ
ครับผมตอนนี้เราได้ทำการถ่ายน้ำออกจากบ่อเพาะนะครับ นี่นะครับ เห็นชัดเจน ไข่นี่เต็มพื้นเลยนะครับ ยังไม่รวมกับไข่ที่อยู่ในอุปกรณ์เพาะอีกนะครับ นี่ เยอะมากนะครับ ทั่วพื้นบ่อเลย เดี๋ยวเราจะเติมน้ำใหม่เข้าไปนะครับ เอาลงมาแช่น้ำเกลือนะครับ พักผ่อน นะครับ ได้ไข่มาอีก โอ้โห อีกหลายพันฟองครับนี่ แต่อันนี้เราก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ไข่ชุดนี้ เพราะว่าไม่มีตัวผู้มาผสมน้ำเชื้อนะครับ ตอนที่เราแยกปลาก็คือปลาจากไปแล้ว ก็คือตอนนี้นะครับ เหมือนกับว่าปลาตัวผู้มีน้ำเชื้อที่น้อยนะครับ เรา ก็ได้ ตามคุณภาพของปลานะครับ คิดว่าปีหน้าเนี่ยเต็มที่ยังไงก็ไข่หมดท้องแน่นะครับ แต่ตอนนี้ที่เราแยกออกมาก็คือปลาตัวผู้นี่ไม่ไล่ตัวเมียแล้วนะครับ แต่เสียดายอยู่